สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เข้าใจธรรมะ เข้าใจชีวิต คลิปนี้ขอนำเสนอเรื่อง เข้าใจธรรมะ คือการวางสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากใจ เมื่อเราเริ่มเข้าใจธรรมะอย่างแท้จริง ใจจะค่อยๆเห็นว่า สิ่งที่ทำให้เราทุกข์ ไม่ได้มาจากโลกภายนอก แต่อยู่ที่การยึดมั่นถือมั่นภายในใจของเราเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ทุกข์เกิดเพราะตัณหา คือความอยากได้อยากมีอยากเป็น และเมื่อไม่ได้ดังใจ ก็เกิดความขัดเคือง ไม่พอใจ เกิดเป็นกิเลสที่เผาใจอยู่ทุกเมื่อ แต่เมื่อเรารู้เท่าทันธรรม ใจจะเริ่มเห็นว่า สิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง ไม่อยู่ในอำนาจบังคับ สิ่งที่เคยคิดว่าจำเป็นต่อชีวิต แท้จริงแล้ว ก็แค่ของชั่วคราวที่ใจไปหลงให้ค่า การเข้าใจธรรมะจึงไม่ใช่การเพิ่มสิ่งใดเข้าไปในใจ แต่คือการวางสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปทีละน้อย วางความอยากครอบครอง วางความกลัวสูญเสีย วางความคาดหวังที่เกินจริง วางความยึดมั่นในคำคน วางความเห็นว่าตัวเราเป็นผู้ควบคุมทุกสิ่ง เพราะเมื่อใจยังเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่จำเป็น ใจย่อมหนัก ย่อมฟุ้งซ่าน และไม่อาจเห็นความสงบที่มีอยู่แล้วในปัจจุบันได้ เพราะธรรมจึงเป็นหนทางแห่งการปล่อย ไม่ใช่หนทางแห่งการเพิ่ม เมื่อเราฝึกเห็นตามความเป็นจริงของรูปนาม เห็นว่าทุกสิ่งเกิดจากเหตุและปัจจัย ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน ใจก็จะค่อยๆคคลายจากการยึดถือ เหมือนคนถือของหนักไว้ในมือมานาน พอเริ่มเข้าใจว่าไม่จำเป็นต้องถือ ก็วางลง และเมื่อวางลง ใจก็เบา ใจก็สงบ ใจก็เป็นอิสระ ธรรมะที่แท้จริงไม่ใช่เรื่องซับซ้อน ไม่ใช่เรื่องต้องจดจำมากมาย แต่คือการรู้จักวาง วางความคิดที่ปรุงแต่งเกินจำเป็น วางการตัดสินผู้อื่น วางความโกรธ ความอิจฉา ความทยานอยาก เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่มีประโยชน์ต่อความสงบของใจ เมื่อใจเริ่มวางได้ ใจจะเริ่มเห็นความจริง และเมื่อเห็นความจริง ใจก็จะหยุดดิ้น หยุดแสวงหา หยุดทุกข์ ดังนั้น เข้าใจธรรมะจึงหมายถึงเข้าใจใจของตนเอง และเมื่อเข้าใจใจ เราก็จะรู้เองว่า อะไรควรวาง อะไรควรรักษาไว้ สิ่งที่ควรเก็บไว้คือความรู้ตัว ความเมตตา ความกรุณา และปัญญาที่เห็นตามจริง ส่วนสิ่งที่ควรวางคือความหลง ความอยาก ความกลัว และความยึดถือในตัวตน สุดท้าย ธรรมะไม่ได้บอกให้เราหนีโลก แต่บอกให้เราอยู่กับโลก โดยไม่ถูกโลกครอบงำ อยู่กับคน โดยไม่ทุกข์เพราะคน อยู่กับสิ่งของ โดยไม่ยึดติดในสิ่งของ อยู่กับความไม่แน่นอน โดยไม่หวั่นไหว เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจก็จะค่อยๆเบา ค่อยๆโปร่ง และสุดท้ายก็จะพบว่า ความสงบไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย แต่อยู่ตรงใจที่วางเป็นนี่เอง จำเป็นออกจากใจ ไม่ใช่เรื่องของการบังคับใจให้วาง แต่เป็นเรื่องของการเห็นอย่างรู้เท่าทัน เพราะเมื่อเห็นชัดตามความจริง ใจจะวางได้เองโดยไม่ต้องฝืน เหมือนมือที่จับของร้อน พอรู้ว่าร้อนจริงๆ ก็ปล่อยลงเองโดยธรรมชาติ พระพุทธองค์ทรงสอนว่า การเห็นเช่นนี้เกิดจากสติ คือความรู้ตัวในปัจจุบัน และปัญญาคือความเข้าใจตามความเป็นจริง เราจึงเริ่มได้จากสิ่งง่ายๆในชีวิตประจำวัน เมื่อรู้สึกโกรธ ให้รู้ว่า โกรธกำลังเกิด ไม่ต้องผลัก ไม่ต้องหนี แค่รู้ตามที่มันเป็น เมื่อรู้โดยไม่แทรกแซง ใจจะเริ่มเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์นั้น เห็นว่ามันมาแล้วก็ไป เห็นว่ามันไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา นี่คือการฝึกวางด้วยปัญญา ไม่ใช่วางด้วยความพยายาม เพราะการพยายามวางโดยไม่เห็นตามจริง ก็ยังเป็นความอยากอีกชนิดหนึ่ง เป็นตัณหาที่แอบแฝงอยู่ในความสงบ แต่เมื่อเราฝึกเห็นอย่างรู้เท่าทัน ใจจะเรียนรู้ว่า ความสงบไม่ใช่สิ่งที่ต้องสร้าง มันเกิดขึ้นเองเมื่อสิ่งที่ฟุ้งซ่านดับไป ในทางปฏิบัติ พระพุทธองค์จึงให้แนวทางไว้ชัด ในสติปัฏฐานสี่ คือการมีสติรู้กาย รู้เวทนา รู้จิต และรู้ธรรม เมื่อรู้กาย เช่น เห็นการหายใจเข้าออก การเคลื่อนไหว การเดิน การยืน ใจก็เริ่มตั้งมั่น ไม่ฟุ้งซ่าน เมื่อรู้เวทนา เช่น สุขหรือทุกข์ที่เกิดขึ้น ใจก็เริ่มเห็นว่า สิ่งเหล่านี้เปลี่ยนไปอยู่เสมอ ไม่มีอะไรควรยึด เมื่อรู้จิตว่าขณะนี้ ใจโลภหรือไม่โลภ โกรธหรือไม่โกรธ หลงหรือไม่หลง ใจก็เริ่มแยกออกจากอารมณ์ และเมื่อรู้ธรรม เห็นเหตุปัจจัยที่ทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ใจก็จะค่อยๆวางได้อย่างมั่นคง การฝึกอย่างนี้ต้องอาศัยความต่อเนื่อง เพราะจิตที่เผลอทุกวันไม่อาจสงบได้ในวันเดียว แต่เมื่อเรารู้บ่อยๆ สติจะคมขึ้น ปัญญาจะลึกขึ้น และการวางจะเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่เพราะต้องการจะวาง แต่เพราะใจรู้แล้วว่าไม่มีอะไรให้ยึด ในช่วงแรก ใจอาจยังดิ้น ยังอยาก ยังเหนื่อย แต่ให้รู้ว่า นี่ก็ธรรมดา ความไม่สมบูรณ์คือส่วนหนึ่งของทาง ความผิดพลาดคือครู ทุกครั้งที่รู้ตัวกลับมา คือการเดินทางกลับสู่ธรรม เมื่อฝึกจนเห็นซ้ำๆ ว่าสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นและดับไป ใจก็จะค่อยๆเบา ความทุกข์ก็จะค่อยๆจาง และในที่สุด เราจะเข้าใจว่า การวางไม่ได้หมายถึงการหนี แต่หมายถึงการอยู่กับสิ่งเดิม โดยไม่มีการยึด อยู่กับทุกข์ได้โดยไม่ทุกข์ อยู่กับสุขได้โดยไม่หลง อยู่กับโลกได้โดยไม่แบกโลกไว้ในใจ เมื่อถึงจุดนี้ ใจจะเริ่มรู้รสแห่งอิสระที่แท้จริง รู้ว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การได้อะไรเพิ่ม แต่อยู่ที่การไม่ต้องถืออะไรไว้เลย และเมื่อเข้าใจตรงนี้ ใจก็จะสงบโดยไม่ต้องพยายามสงบ วางโดยไม่คิดจะวาง เพราะธรรมะได้ทำงานของมันอย่างสมบูรณ์แล้ว เมื่อเราเริ่มฝึกเห็นตามจริง เห็นความไม่เที่ยง เห็นความดับไปของสิ่งทั้งหลาย ใจจะค่อยๆเบา สิ่งที่เคยรู้สึกว่าต้องได้ ต้องมี ต้องเป็น กลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น สิ่งที่เคยรู้สึกว่าหนัก เคยรู้สึกว่าทุกข์ เมื่อมองด้วยปัญญา มันก็แค่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นและดับไป นี่คือผลของการวาง คือใจเริ่มว่าง เมื่อใจว่างจากความยึดมั่นถือมั่น ใจก็จะไม่ถูกลากไปโดยอารมณ์ ไม่ถูกผลักไปโดยตัณหา ไม่ถูกพันธนาการโดยความกลัว เพราะใจที่เข้าใจตามจริงแล้ว รู้ว่าทุกสิ่งเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัย ไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแท้จริง เมื่อรู้เช่นนี้ ใจก็ไม่ดิ้นรน ไม่ต้องแสวงหา ไม่ต้องหนี และไม่ต้องแบก พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา เพราะเมื่อเข้าใจธรรมะอย่างแท้จริง ใจจะเดินตามรอยพระองค์ โดยไม่ต้องมีใครบังคับ เห็นเหตุแห่งทุกข์ เห็นความดับแห่งทุกข์ และรู้วิธีเดินทางสู่นิพพาน ไม่ใช่สถานที่ แต่คือสภาวะแห่งใจที่พ้นจากการยึดทั้งหมด ใจที่วางแล้ว ไม่ใช่ใจที่ว่างเปล่าอย่างไร้ความรู้สึก แต่เป็นใจที่มีเมตตาโดยไม่ติด มีปัญญาโดยไม่ถือดี เป็นใจที่อ่อนโยนต่อทุกสิ่ง เพราะเข้าใจว่าทุกชีวิตล้วนอยู่ภายใต้กฎเดียวกัน เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป เมื่อใจเห็นอย่างนี้ จะไม่มีความโกรธใดต้องขจัด ไม่มีความทุกข์ใดต้องหนี เพราะใจไม่ยึดมันไว้ตั้งแต่แรก ทุกสิ่งจึงอยู่ได้อย่างที่มันเป็น นี่คืออิสระภายในที่พระธรรมมอบให้ ไม่ต้องรอเวลา ไม่ต้องรอโลกเปลี่ยน แค่ใจเปลี่ยนมุมมองจากการอยากควบคุม มาเป็นการเข้าใจ เมื่อเข้าใจ ใจก็วาง เมื่อวาง ใจก็สงบ เมื่อสงบ ใจก็เห็นธรรม ใจที่เต็มไปด้วยการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งไม่เที่ยง ย่อมหนักและทุกข์ แต่เมื่อเห็นตามจริงว่าไม่มีสิ่งใดควรยึด ใจก็เริ่มเบา ธรรมะไม่ใช่การเพิ่มสิ่งใหม่ แต่คือการปล่อยสิ่งที่เกินจำเป็นออกไปทีละน้อย ไม่ใช่การฝืนใจหรือบังคับใจให้สงบ แต่คือการใช้สติรู้เท่าทันในปัจจุบัน รู้กาย รู้เวทนา รู้จิต รู้ธรรม เมื่อรู้บ่อยๆ ปัญญาจะเกิด ใจจะค่อยๆวางได้เองโดยไม่ต้องพยายาม ใจที่เข้าใจตามจริงจะไม่ทุกข์เพราะสิ่งภายนอก ไม่ดิ้นรนหาความสุขที่ปลอม เพราะรู้ว่าความสุขแท้จริงอยู่ตรงใจที่วาง ใจที่ไม่แบก ใจที่ไม่ยึด และเมื่อวางได้หมดสิ้น ใจก็เข้าถึงสภาวะที่พระองค์เรียกว่า นิพพาน ความสงบอันแท้จริงที่ไม่ขึ้นกับสิ่งใดเลย เข้าใจธรรมะ คือการปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากใจ จึงไม่ใช่เพียงคำสอน แต่คือหนทางแห่งการกลับคืนสู่ธรรมชาติของใจที่บริสุทธิ์อยู่แล้ว เพราะแท้จริง ใจเราไม่ต้องการอะไรเลยนอกจากการวาง และเมื่อใจวางได้ ใจก็พ้นทุกข์ และรู้ว่า ความสงบแท้จริงอยู่ตรงนี้เอง ขอบคุณทุกท่าน ที่รับฟังและรับชมธรรมะสอนใจ ธรรมะดีๆ ตั้งแต่ต้นจนจบเรื่อง ถ้าหากทุกท่านชอบธรรมะเรื่องนี้ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ให้เพื่อน สามารถรับฟังและรับชมคลิปได้ที่ช่อง เข้าใจธรรมะ เข้าใจชีวิต ได้ที่ลิงก์ด้านล่าง สวัสดีครับ